คือเอาจริงๆว่าคือในอเมริกาเขายังเหยียดคนเอเชียหาว่าคนเอเชียไปแย่งงานเลย
อืม
ไม่แล้วคน
เอาง่ายนะ
แต่แกก็เป็นคนเอเชียไม่ใช่หรอ
พี่ปาร์ค
ไม่ผมเปรียบเทียบไงคนอีสานอย่างโง่ก็คือ
ที่
ใช่
จะเปรียบเทียบเหมือนว่าคนอีสานน่ะก็เข้ามาแย่งงานคนภาคกลางทั้งๆที่ว่าอยู่โซนที่แห้งแล้งดักดานแต่ว่าอยู่ต่อไปเถอะ
ไม่ได้อีสานดีจริง
คือคนอีสานน่ะเหมือนพวกคนก่อน10,000 BC ที่ยังไม่พัฒนาที่ยังมีไม้หินไล่ตีมัมมอสอ่ะ
ใช่พวกไอเนี้ยพี่พวกมนุษย์สเป
เขาไม่
นะพี่
โตอ่ะ
ได้แย่งงานแต่ว่าเขาแค่
พี่ผมขอก่อนนะพี่
พวก
มีความสามารถมากกว่า
ผมขอถามหน่อยนะว่าถ้าอีสานดีจริงจะมาอยู่กรุงเทพทำไมไอ้ควาย
เออไม่และกูขอเสริมพี่ปั๊กหน่อยว่าที่พี่ปั๊กบอกว่ายุคก่อน10,000 BC คือไอ้พวกมนุษย์สเปโตที่อยู่ในยุค รอดมาได้จากยุคครีเทเซียสไอ้สัตว์ที่แย่งอาหารพวกแบบว่าสเตโกซอรัสแดกอะ
ก็ยุคเออใช่ใช่ใช่พอยุคครีเทเซียสนี่คือยุคเริ่มปลายของ ไดโนเสาร์
ใช่เพราะว่าคนอีสานมันแดก
พี่บัสแต่พวกอีสานมันก็โง่อย่างหนึ่งนะครับเพราะว่ามันมาพัฒนาให้พวกเราอะที่อยู่กรุงเทพดูสูงขึ้นที่มันมาอยู่เนี่ยเพราะมันมาเป็นลูกน้องพวกผมตลอดเลย
ใช่ก็มัน มาก่ออิฐก่อปูนไอ้เหี้ยให้ค่าแรงวันละ300ใช้วันละพันแม่งก็ทำเพราะ
ใช่
ก็ใช้มันไป
พวกไอ้เหี้ยเนี่ย
ใช่
เหยพวกเคี้ยเนี่ยมันทนแดดทนฝนได้อยู่แล้ว เนี่ยเห็นไหมเดี๋ยวกูจะตะโกนด่า
ใช่หรอใช่หรอ ใช่ป่ะใช่ป่ะใช่หรอใช่หรอ
ดูตัวร้อนอะไรมาแล้วเนี่ย
ร้อนร้อนร้อนพ่อมึงเหรอพ่อมึงเหรอ
ใช่หรอ ใช่หรอใช่หรอใช่หรอใช่
คนนั้นเป็นพ่อมึงเหรอที่ตะโกน
นั่น
หรอ
อยู่อะ
ใช่หรอใช่หรอ
เฮียเนี่ยเฮียที่เดินอยู่เนี่ย
ใช่หรอใช่หรอ
นะ อันนั้นคือพ่อมึงเหรอไอ้ต้น
เกี่ยวอะไรกับ
ใช่หรอใช่หรอ
พ่อมึงใช่ไหม อะไรอะเป็นเหี้ยอะไรพูดคำเดียวกูเข้าใจนะว่าสมองแต่มึงน้อยอะไอ้เหี้ยเลยไอ้เหี้ยแบบว่าคนอีสานนี่คือถ้าเกิดเปรียบเทียบเป็นเกรดก็เกรด
อะไรอะไรพ่อมึงไหน มามาอย่ามามา
F อะ
มันเลยมีเพลงนี้ไงมันมีเพลงมันเลยมีเพลง
S S บวก
แล้วเขาบอกว่าคนอีสานจะเดี๋ยวเจอกันที่ชั้นศาล
นี้ไงเขาเก็บ
จะเจอเรื่อง
เขาไม่มีไอ้เหี้ยพรบคุ้มครองพวกหมา
ปัญญาอ่อน
คุยเดี๋ยวกูบัดไส้เหี้ยไหนเอางี้ดีกว่าคนอีสานตัวไหนอ่ะแล้วมึงรอดูนะว่ากูคนจริงไม่คนจริงไอ้สัสคนอีสานตัวไหนมึงพูดมาเลยที่อยู่บนเนี้ยไอ้เหี้ยตัวไหนอยากได้ตังค์ใช้ไอ้เหี้ย
พวกสัตว์เดรัจฉาน มีแต่พรบ
กูจะตังค์ฟาดหัวมัน
ผมครับผมครับผมอยากได้ตังค์ใช้ครับผมครับพี่ครับ
นะ แอดเมนมาไอ้สัส
ครับสุดหล่อ